สมาคมโรงงานน้ำตาลขอร่วมแก้ไขพรบอ้อย มีหลายมาตราต้องคัดค้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มกราคม พศ 2564 นะครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ และ FC บ่าวโซนทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่ สิ่งเลวร้ายขอให้ผ่านไปกับปีเก่าๆนะครับ อย่าได้มาถึงในปีใหม่เลยนะครับ สำหรับปีใหม่ก็ขอให้ประสบสุขทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน สามสมาคมโรงงานน้ำตาลทราย ร้องส่งตัวแทนขอเข้าร่วมการแก้ไขร่างพรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่ เพื่อให้การบริหารจัดการระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง หลังมีหลายประเด็นที่โรงงานไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขในหลายมาตรา หวั่นนำไปสู่ความขัดแย้งในอนาคต ฉุดอุตสาหกรรมถอยหลัง นายรังสิต เฮียงราช ผู้อำนวยการบริษัทไทยซูการ์มิลเลอร์จำกัด และเลขานุการคณะกรรมการประสานงานสามสมาคมโรงงานน้ำตาลทราย ซึ่งเปิดเผยว่าทางสมาคมได้ทำหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเสนอชื่อผู้แทนโรงงานเข้าร่วมเป็นกรรมาธิการแก้ไขร่างพรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่ ฉบับที่พศ หลังจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาและรับหลักการและเหตุผลร่างพรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่ ที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ พร้อมรับร่างพรบทำนองเดียวกันอีก 7 ฉบับที่เสนอโดยชาวไร่อ้อย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคการเมืองต่างๆ นำมาพิจารณาในที่ประชุมเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ไขพรบในขั้นกรรมาธิการวิสามัญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้ทางสมาคมโดยผู้แทนจากโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่ง จึงเข้าพบนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และนายสรวุฒิเนื่องจำนงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อแสดงความกังวลต่อการไม่มีตัวแทนโรงงานน้ำตาลในคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาแก้ไขร่างพรบอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อเข้าไปช่วยสะท้อนมุมมองและความเห็นให้ครบด้านทั้งที่โรงงานน้ำตาลเป็นหนึ่งในกลไกของระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากกฎหมายฉบับดังกล่าวนั่นเอง ดังนั้นโรงงานน้ำตาลจึงขอโอกาสเข้าร่วม เสนอความเห็นเพื่อให้กฎหมายได้สะท้อนถึงเจตนารมณ์ตามบทบัญญัติที่ต้องการกำกับดูแลระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายอย่างเป็นธรรม โดยต้องเห็นพ้องกันระหว่างชาวไร่ โรงงานน้ำตาลและให้การบริหารจัดการระบบอุตสาหกรรมนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมิเช่นนั้นอาจนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งในอนาคตนั่นเอง การแก้ปัญหาพรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่ต้องเกิดจากการยอมรับและเห็นพ้องต้องกัน และต้องเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าไปมีส่วนร่วมเสนอแนะแก้ไขกฎหมาย เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายทั้งฝ่ายชาวไร่และโรงงานน้ำตาล อันจะนำพาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายให้มีความเข้มแข็งต่อไป นอกจากนี้การแก้ไขระบบการแบ่งปันรายได้จะต้อง ขีดแบ่งกันให้ชัดเจนและยอมรับร่วมกันมิเช่นนั้นจะไม่มีใครลงทุนให้เกิดการพัฒนา นายรังสิตกล่าวนะครับ ทั้งประเด็นหลักที่ฝ่ายโรงงานน้ำตาลมีความกังวลคือการแก้ไขมาตรา 4 ของพรบอ้อยและน้ำตาลทรายพ.ศ. 2527 โดยให้เพิ่มกากอ้อยและกากตะกอนกรองรวมเป็นผลพลอยได้ด้วยนั้นทั้งที่จริงแล้วเป็นของเสียจากกระบวนการผลิตที่ไม่สามารถหีบสกัดเป็นน้ำตาลได้และโรงงานซื้อรวมในน้ำหนักอ้อยไปแล้วและเป็นภาระของโรงงานน้ำตาลที่ต้องลงทุนหาวิธีกำจัดโดยนำกากอ้อยไปใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าหรือใช้ผลิต ภาชนะบรรจุส่วนกากตะกอนที่เป็นอิฐหินดินทรายติดมากับอ้อยโรงงานต้องลงทุนกำจัดของเสียนี้มิให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยนำไปผลิตเป็นปุ๋ยซึ่งในปัจจุบันมีโรงงานน้ำตาลบางโรงเท่านั้นที่ใช้ของเสียดังกล่าวไปสร้างมูลค่าและต้องลงทุนเองทั้งหมดดังนั้นจึงไม่เห็นด้วยกับที่จะเพิ่มกากและกากตะกอนรวมเป็นผลพลอยได้ในพรบฉบับใหม่นี้ด้วยนั่นเอง นะครับ และทางสมาคมไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา 56 วรรค 2 ในกรณีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้นและผลตอบแทนการผลิตขั้นต้นให้นำส่วนต่างที่เกิดขึ้นมาประกอบการคำนวณราคา ขั้นต้นปีถัดไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนดซึ่ง3สมาคมเห็นว่าควร คงวรรค 2ตามพระราชบัญญัติฉบับเดิมที่กำหนดให้กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายชดเชยส่วนต่างให้โรงงานเนื่องจากมีการเสนอแก้ไขมาตรา 27 เพื่อให้กองทุนสามารถกู้เงินได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีและไม่มีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอีกต่อไปโดยรายได้กองทุนเป็นเงินที่จัดเก็บจากชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลไม่เกี่ยวข้องกับเงินภาครัฐจึงไม่ขัดกับข้อตกลงองค์การการค้าโลก WTO แต่อย่างใดนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ทางสมาคมโรงงานน้ำตาลนะครับก็ขอเสนอ เข้าเป็นกรรมาธิการ นะครับ วิสามัญนะครับในการแก้ไข พรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่นะครับฉบับที่พศนะครับที่ทางสภาผู้แทน ได้รับหลักการนะครับก็จะมีการตั้งกรรมาธิการนะครับ59 ท่านนะครับเข้าพิจารณานะครับดังนั้นทางโรงงานน้ำตาลนะครับจึงเสนอ ขอส่งตัวแทนเข้าไปเป็นกรรมาธิการในนั้นด้วยนะครับเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายและทั้งโรงงานน้ำตาลและชาวไร่นั่นเองนะครับเพื่อผลประโยชน์ของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายในอนาคตต่อไปนั่นเองนะครับหากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ